มาส่งเสริมเกษตรกรชาวอำเภอชัยได้ยินข่าวว่า
อืม
อำเภอโพชัยอำเภอโพนทองซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งของท่านสสฉลาด ขามช่วงเนี่ย ปลูกทุเรียนแล้วก็ได้เดินทางมากับท่านดร.ประสิทธิ์วงศ์ศรีเทพนะครับ
อืม
มาเจอสวนนี้โดยบังเอิญ
อืม
ถือว่าเป็นบุญจัดสรร
อืม
แล้วก็ท่านดร.ประสิทธิ์ท่านรู้จักกับ อาจารย์เล็กซึ่งทำงานอยู่กับ ท่านในหลวงมา 20 กว่าปี ก็เลยได้ ขอคำแนะนำเรียนเชิญท่านอาจารย์เล็ก มาดูสวนจริงๆ
อืม
แล้วก็ให้มาส่งเสริมเกษตรกรว่า
อืม
ให้มันได้อย่างเราได้ผลตอนนี้ 40% อยากให้ได้ผลถึง 80 90 100% ให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ไม่ใช่ว่าขายควายมาเลี้ยงทุเรียน ต่อไป ทำทุเรียนให้ได้ซื้อวัวทุกควายนะครับ
ความคาดหวังครับผม
ความคาดหวังเนาะค่ะก็อยากให้ได้
อืม
เต็มร้อย
อืมครับผม
อยากให้ได้หม้องนี้เป็นตัวอย่างเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะค่ะ
ครับผมอืม
เป็นศูนย์เรียนรู้ของกลุ่มอยู่นี่เราเป็นกลุ่มวิสาหกิจ
อืม
ไม้ผล ทุเรียนและไม้ผลดงแม่เผดนะคะ
ครับผม
ก็อยากให้เขามาส่งเสริมในเรื่องของน้ำนะคะเรื่องของความรู้นะคะเรื่องโดยเฉพาะความรู้นี่เรายังขาดอยู่ค่ะขาดหลายอันนี้เราก็งมๆเซาๆไปเนาะก็
อืม อืม
บ่ได้เก่งเนาะค่ะ
อืม
อันนี้ก็มาเรียนรู้เอาแต่ว่าก็บ่มีคนเข้ามาแนะนำ
ครับผม อืม
ค่ะยังลองผิดลองถูกอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยผู้ใดว่าหยังก็ซื้อผู้ใด
หามัน
บ่แม่นหน่วยมันบ่
เป็นได้หน่วยมัน
ดรไปสิไปอยู่ไสนอ